คุณอาจจะหยุดลูกครอสได้หยุดฟรีคิกได้หยุดเตะมุมได้แต่ถ้าเป็นลูกทุ่มล่ะคุณหยุดได้หรือเปล่านั่นคือหัวข้อที่ บรรดายอดโค้ชในยุโรปคุยกันครับ มันบ่งบอกครับว่าฟุตบอลสไตล์โบราณของสโต๊กนั้นสร้าง Impact สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วลีกยุโรป ถ้าจะบอกว่าบริทาเนียสเตเดียมนั้นกลายเป็นนรกของทีมเยือน พูดแบบนั้นได้เลยครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ครับว่าเขาเสียดายมากครับที่มาไม่ทันสโต๊กในยุครุ่งเรือง ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่มีสโมสรไหนทำได้อย่างที่สโต๊กเคยทำมานะครับ มันเคยมีคำกล่าวบอกว่า Can they do it on a cold rainy night in Stoke คุณสามารถเล่นได้ไหม ในค่ำคืนอันหนาวเหน็บที่ Stoke City
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ โดยผมจิตรกร ศรีคำเครือ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ก่อนที่ไปเล่าเรื่องกันนะฮะวันนี้ขออนุญาตวิงวอนนิดนึงครับในเรื่องของการกด subscribe นะครับ ตอนนี้ ช่องของเรากำลังใกล้เข้าถึง สองแสน ซับแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้วก็ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะตรงนี้นะครับ มันเคยมีคำกล่าวบอกว่า Can they do it on a cold rainy night in Stoke ก็ประมาณว่า คุณจะทำแบบนี้ได้หรือเปล่า ในวันที่หนาวเหน็บเหลือเกินที่ Stoke City อะไรประมาณนั้น มันมาจาก การตั้งคำถามแบบติดตลกครับ ในยุคที่ เลโอเนล เมสซี่กำลังสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกาของสเปน แล้วก็มีคนโยนคำถามนี้เข้าไปครับว่า ถ้าเมสซี่มาเล่นที่ สนามสโต๊กล่ะ เป็นไปได้หรือเปล่า แต่ประเด็นของเราในวันนี้คือทำไมต้องเป็นสโต๊กครับ แล้วไอ้วลีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ใครเป็นคนพูด แล้วบทสรุป มันลงเอยแบบไหนครับ ก็เลยจะพาทุกคนนะฮะไปรู้จักกับฟุตบอลของ สโต๊ค ซิตี้ ครับ นี่คือทีมที่รวมพลแข้งโนเนม แล้วก็เน้นลูกโยนโหม่ง ซึ่งครั้งหนึ่งหลายคนอยากเห็นดวลกับ barcelona ถ้าเราจะเริ่มต้น กับ สโต๊ค ซิตี้ นะฮะ คนแรกที่เราต้องพูดถึงก็คือโทนี่ พูลิสครับ สมัยการเป็นนักเตะอาจจะไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายครับ เล่นอยู่ในลีกรอง แล้วก็พอขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมก็ เวียนวนอยู่หลายทีมครับ จนมา เจอจุดลงตัวกับสโต๊กในปี สองพันสอง ครับ ซึ่งสโต๊กยังอยู่ในลีกรองอยู่นะครับ เขาเริ่มต้นด้วยการพาทีมหนีตกชั้นด้วยการซื้อนักเตะแบบระดับวัยเก่าครับ แต่เข้าใจแทคติกการเล่นฟุตบอลอย่างดี และเป็นฟุตบอลอย่างที่เขาอยากจะให้เป็น โยนกระหน่ำจากหลังไปหน้า direct play ไม่สนใจคู่แข่งที่พบเจอครับ ไม่ว่าจะเจอทีมไหนเจอแบบนี้ตลอด ไม่ว่าจะเล่นกับทีมไหนเล่นแบบนี้ทุกครั้ง เน้นลูกตั้งเตะทุกระยะ ข่มขวัญคู่แข่งด้วยนักเตะที่มีสภาพจิตใจดุดันไม่เคยกลัวใคร ความลับ มีอยู่แค่นี้ครับ ง่ายๆเลย แต่มันทรงประสิทธิภาพเหลือเกินครับ ทำให้สโต๊กเนี่ยไต่อันดับกลับมาอยู่ในโซนกลางตารางอย่างสวยงาม และทุกคนหวังว่าโทนี่ พูลิสก็จะได้โอกาสทำงานต่อไปด้วยการร้องของงบประมาณที่มันมากขึ้นเพื่อ เป้าหมายหลักก็คือเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกแต่ปรากฏว่าบอร์ดบริหารไม่เอาด้วยครับแบบนี้แหละประคับประคองกันไปเรื่อยๆซึ่งผิดวัตถุประสงค์ของโทนี่ พูลิสอย่างมาก เขารู้สึกว่าถ้าทำทีมไปแบบนี้ไม่มีเป้าหมายที่มันสูงขึ้น หรือไม่มีความกระหายอยากที่จะขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุด จะทำงานกันไปทำไงสุดท้ายเขาลาออกครับกลายเป็นที่โจษจันและเป็นที่น่าเสียดายให้กับ แฟน The Potter อย่างมากหลังจากนั้นสโต๊กก็ย่ำแย่ต่อเนื่องครับ จนกระทั่งเกิดการ เปลี่ยนเจ้าของสโมสร ปีเตอร์โค้ชเข้ามาเทคโอเวอร์และนั่นแหละครับพอมีเจ้านายคนใหม่เข้ามาผู้จัดการทีมคนแรกที่พวกเขานึกถึงก็คือโทนี่ พูลิสครับพูลิสกลับมาอีกครั้งในปี สองพันหก ครับและคราวนี้ได้รับการสัญญาจากบริหารเลยครับว่า จัดเต็มเลยครับ อยากได้ใครถ้าอยู่ในงบประมาณที่มันเหมาะสมได้เลยไม่มีปัญหาและเป้าหมายที่มองเห็นตรงกันก็คือ ขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้ คราวนี้ พูลิสบอลเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับและมีความชัดเจนมากขึ้นเขาเลือกนักเตะที่มีหัวใจเป็นนักสู้มีประสบการณ์ ร่างกายแข็งแรงเราจึงเห็นภาพนักเตะอย่างแดนนี่ฮิกกินบอททอมริคาโดฟูลเลอร์สลีฟดิยาวรอรี ดีแลปจากนั้นก็ค่อยๆตัดพวกส่วนเกินครับหรือพวกที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงเกินไปแต่ไม่มีประโยชน์หลายคนโดนขายทิ้งครับรีเฮนดี้อย่างนี้นะฮะโดนไป แล้วก็เสริมดาวรุ่งที่น่าสนใจอย่างไรอันชอว์ครอสเข้ามา จากแมนยูไนเต็ดซึ่งสุดท้ายสโต๊กก็เลื่อนชั้นจริงๆครับในฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด ถ้าเรามองภาพของทีมน้องใหม่นะฮะ หลายๆทีมก็เลือกจะเปลี่ยนแปลงทีมครับได้งบประมาณก้อนโตมาแล้วเสริมทัพแบบเปลี่ยนยกชุด เพื่อคาดหวังว่า นักเตะชุดใหม่จะพาทีมอยู่รอดได้ แต่สโต๊กไม่เป็นแบบนั้นครับ โทนี่ พูลิสยังคงเชื่อมั่น ในกลุ่มนักเตะของตัวเองยืนยันกับลูกทีมทุกคนว่าเมื่อพาทีมเลื่อนชั้นได้ทุกคน จะได้มีส่วนร่วมไปต่อแน่นอนแต่ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่า พรีเมียร์ลีกแข็งแกร่งกว่าเดิมครับ และ ถ้าใครอยากอยู่รอดหรือได้ไปต่อ ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นหลังจากนั้นสโต๊กก็ขึ้นมาเขย่าลีกสูงสุดอย่างสวยงามครับซึ่งในยุคนั้นพรีเมียร์ลีกก็เต็มไปด้วยฟุตบอลที่เริ่มเล่นบนพื้นมากขึ้น เล่นเกมสวยงาม จ่าย killer pass กันสวยๆแต่สโต๊กไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองครับเขายังคงยึดมั่นในแนวทางวิธีการเล่น อัดปะทะด้วยความหนักหน่วง เล่นลูกกลางอากาศทุกจังหวะไม่เว้นแม้กระทั่งลูกทุ่ม ไม่มีใครหยุด Rory Delap ได้ และใช้ความแข็งแรงของร่างกายนี่แหละครับ เข้าชนเข้าบี้วิ่งไล่อัด จนพวกหลายทีมยักษ์ใหญ่ที่ เล่นฟุตบอลสวยงามนั้นโอ้โหแตกกระเจิงครับ เวลามาเยือนที่สโต๊กที่ไรนั่นคือฝันร้ายของพวกเขาอาร์แซน เวนเกอร์เคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับนี่คือต้นตำรับของการเล่นฟุตบอลสวยงามเลยครับในการปั้นอาร์เซนอลขึ้นมา เวนเกอร์บอกว่า เล่นกับสโต๊กที่ไรเหมือนเล่นฟุตบอลกับทีมรักบี้ครับ แล้วไม่ใช่แค่อาร์แซน เวนเกอร์นะฮะ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เคยบ่น ราฟาเอล เบนิเตสก็เคยบ่น หรือกุนซือใหญ่ๆทุกคนเคยบ่นหมดครับ เพราะมาเยือนที่นี่มักจะเจอกับวิธีการเล่นที่รู้ครับว่าต้องเจออะไรบ้าง แต่ไม่รู้ว่าจะรับมือกับมันยังไง นั่นคือทีเด็ดที่สโต๊ก เขย่าเวทีพรีเมียร์ลีกครับถ้าจะบอกว่าบริทาเนียสเตเดียมนั้นกลายเป็นนรกของทีมเยือน พูดแบบนั้นได้เลยครับ โดยเฉพาะทีมใหญ่ๆที่มีสไตล์เข้าทางกับการเล่นของพวกเขานะครับ ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันต่อให้มีบรรดาทีมยักษ์ใหญ่รู้สึก ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กับวิธีการเล่นแบบโบราณแบบนี้ของสโต๊กแต่กลับมีแฟนบอลอีกกลุ่มหนึ่งครับที่รู้สึกว่าเออมันดูซื่อๆดีไม่ได้ซับซ้อนอะไร ไม่มีแท็กติกที่มันดูเลิศหรูอะไรมากมาย แต่มีประสิทธิภาพกลายเป็นมวยรองที่ได้รับเสียงเชียร์เพิ่มเติมมากขึ้นครับแกรี่เนวิลครับอดีตนักเตะของแมนยูไนเต็ดแล้วก็เป็นผู้สัตกรณีของ Sky Sports บอกว่าชอบดูสโต๊กเล่นมากครับคือทุกอย่างดูเรียบง่ายหมดครับสนุกเหลือเกินสำหรับเขา เมื่อเกรนวีแลนด์ได้บอลเกรนวีแลนด์คือกองกลางนะครับ เมื่อเกรนวีแลนด์ได้บอลคุณก็จะเห็นปีเตอร์คราวช์กับโจนาธานวอลเตอร์ เริ่มวิ่งไปจุดที่ทำการ เหมือนพวกเขา ถูกใส่โปรแกรมมาแบบนี้ ใส่ฐานมาแบบนี้กำหนดมาแบบนี้แต่เป็นคำชมแบบไม่ใช่ว่ามาดูถูกดูแคลนนะครับ แกรี่เนวิลยืนยันว่าเป็นคำชื่นชมจากใจจริง เพราะมันเป็นการแสดงออกแบบด้วยความมุ่งมั่นและการยึดถือตัวตนของตัวเองครับไม่ว่าทีมอื่นจะเล่นแบบไหน จะสวยงามจะมาวางระบบแบบไหนจะเล่นแท็กติกอย่างไรสโต๊กยังคงเหมือนเดิมครับซึ่งมันแตกต่างกับบรรดา ทีมเล็กๆอื่นๆที่พยายาม พยายามจะขยับให้ตัวเองนั้นกลายเป็นทีมใหญ่ เซตบอลจากแนวรับขึ้นมาต่อบอลบนพื้นเล่นบอลสวยงาม นั่นคือปรัชญาของทีมอื่น แต่สโต๊กยังคงเชื่อมั่นว่าฉันเป็นแบบนี้ ฉันซื่อสัตย์กับความคิดของตัวเองแบบนี้และฉันก็จะเล่นแบบนี้ และพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับ ทีมช่างปั้นหม้อก็อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกมาได้ถึงสิบฤดูกาลครับมันก็ถึงช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงครับ นักเตะที่เคยเป็นนักเตะคู่บุญของโทนี่ พูลิสก็ เริ่มแก่ลงนะฮะเลิกเล่นกันไป ปรัชญาการทำงานก็เลยไม่เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมครับ จนทำให้โทนี่ พูลิสต้องออกจากทีมไปหลังจากจบฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เป็นอันปิดตำนานฟุตบอลโบราณทีมสุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่มีสโมสรไหนทำได้อย่างที่สโต๊กเคยทำมานะครับ แต่ตำนานตรงนี้แหละครับยังถูกกล่าวขานอย่างต่อเนื่อง พูลิสบอลยังคงตราตรึงและเป็นที่ประทับใจครับและเหมือนเป็นจุดแลนด์มาร์คสักจุดหนึ่งครับของฟุตบอลอังกฤษและมันเลยเถิดไปถึง ในระดับทีมมหาอำนาจในลีกยุโรปครับครั้งหนึ่งครับในการประชุมสัมมนาขององค์กรที่ชื่อว่า Elite Club Coach นะครับซึ่งทาง ยูเอฟ่า จัดขึ้นมาเป๊ป กวาร์ดิโอลาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ครับว่าในการประชุมสัมมนาครั้งนั้นเนี่ยหนึ่งในหัวข้อที่ถกเถียงกันหรือพูดคุยกัน คือ Pulis Ball เนี่ยแหละครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรวิธีการเป็นแบบไหนแนวทางวิธีการเล่นหรือ ทัศนคติในการเล่นของนักเตะเนี่ย มันเป็นแบบไหน สิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาทิ้งท้ายก็คือเขาเสียดายมากครับที่มาไม่ทันสโต๊กในยุครุ่งเรืองแบบ Pulis Ball คำหนึ่งที่กวาร์ดิโอลาบอกก็คือได้ยินเรื่องราวของสโต๊กมามากมายครับโดยเฉพาะความอันตรายในการเล่นเกมบุกของพวกเขา คุณอาจจะหยุดลูกครอสได้หยุดฟรีคิกได้หยุดเตะมุมได้แต่ถ้าเป็นลูกทุ่มล่ะคุณหยุดได้หรือเปล่านั่นคือหัวข้อที่ บรรดายอดโค้ชในยุโรปคุยกันครับมันบ่งบอกครับว่าฟุตบอลสไตล์โบราณของสโต๊กนั้นสร้าง Impact สร้างแรงกระเพื่อม ไปทั่วลีกยุโรป และมาถึง moment ที่กลายเป็นที่จดจำของแฟนบอลครับมันเกิดขึ้นในช่วงการ ชิงรางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์ในปี สองพันสิบ ระหว่างคริสเตียโนโรนัลโดกับลิโอเนลเมสซี่ครับ แอนดี้เกรย์ครับซึ่งเป็นนักพากย์ของ Sky Sports หลุดวลีนี้ออกมาครับ Can they do it on a cold rainy night in Stoke พวกเขาจะทำได้แบบนี้หรือเปล่าถ้าเล่นในสโต๊กที่ มีค่ำคืนอันหนาวเหน็บ อะไรประมาณนั้นซึ่งมันกลายเป็นมีมที่เป็นไวรัลเลยครับแพร่กระจายในโลกโซเชียลโลกอินเทอร์เน็ตมากมาย ถึงขั้นว่ากิเยมบาลาเก้ครับนักข่าวสายฟุตบอลสเปนของ Sky Sports เคยไปถามลิโอเนลเมสซี่ในเรื่องนี้เลยครับว่า คุณสามารถเล่นได้ไหม ในค่ำคืนอันหนาวเหน็บที่สโต๊คซิตี้คือถามแบบจริงจังเลยครับคำตอบของเมสซี่ก็คือเหมือนย้อนกลับมาครับประมาณว่า ผมโตมากับการเล่นฟุตบอลที่อาร์เจนตินาสภาพสนามที่เลวร้ายในโรซาริโอซึ่งเต็มไปด้วยหลุมและบ่อมากมายอารมณ์ประมาณว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะก็ในเมื่อตอนเด็กผมก็เคยเล่นแบบนี้มาก่อน feeling ประมาณนั้นเลยครับแม้ว่าทุกคนจะรู้ดีนะครับว่าความจริงก็คือสโต๊กก็ไม่ใช่เป็นทีมที่เก่งอะไรมากมายครับ และตั้งแต่อย่างเมสซี่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับที่จะมา เล่นที่สโต๊กหรือว่ารับมือกับค่ำคืนอันหนาวเหน็บแต่ที่เล่ามาทั้งหมดมันบ่งบอกครับว่าฟุตบอลของสโต๊กหรือ Pulis Ball เนี่ยนะฮะ มันมีความสำคัญบนหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษมากขนาดไหน ซึ่งบทสรุปลงท้ายนะครับแอนดรีเกก็บอกว่า ในค่ำคืนที่หนาวเหน็บลมพัดกระหน่ำและหิมะตกหนักกองหน้าทุกคนจะต้องเจอกับฝันร้ายพวกเขาจะต้องดิ้นรนเป็นอย่างมากหากจะเอาชัยชนะกลับบ้านซึ่งมันก็เป็นบทสรุปที่ชัดเจนครับว่า ต่อให้ใครมาเยือนที่สโต๊ก ไม่ว่าคุณจะเป็น barcelona หรือเป็นใครก็ตามแต่ ไม่ว่าคุณจะเป็นเลโอเนลเมสซี่หรือคริสเตียโนโรนัลโด คุณก็ต้องเจอ งานยากลำบากแน่ๆ เพราะสโต๊คทีมนี้จะไม่ปล่อยให้คุณเล่นฟุตบอลอย่างง่ายดายแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าแฟนรุ่นใหม่อาจจะได้ เรียนรู้กับสโต๊คซิตี้ แล้วก็อาจจะได้บางแง่บางมุมครับกลับติดตัวไป คิดเห็นยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากเสื้อตัวนี้ไว้ด้วยนะฮะ สำหรับเสื้อฮู้ดของ Main Stand ของเรานะครับ ใครสนใจหรืออยากได้เข้าไปติดตามรายละเอียดได้เลยนะครับ ในแฟนเพจของ Main Stand ครับ ทุกสีทุกไซส์ทุกราคามีบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ส่วนช่องทางของเรานะครับ ทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram ครับรวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast